กันจอมพลัง ก้องห้วยไร่ มาช่าร่วมบริจาคหนุนฮีโร่สี่ขา เค เก้า จากเหตุการณ์อาคารสตง.แห่งใหม่ถล่มจากเหตุแผ่นดินไหวเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมา ซึ่งมีผู้สูญหายและได้รับบาดเจ็บจำนวนมากเหล่าคนดังในวงการบันเทิงและสังคมได้ร่วมกันแสดงน้ำใจในการสนับสนุนการทำงานของสุนัข เค เก้า ที่เข้าร่วมภารกิจค้นหาผู้สูญหาย รายงานข่าวระบุว่า กันจอมพลังได้ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือโดยมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ได้สนับสนุน เค เก้า ยู เอ ไทยแลนด์ และไทย Volunteers Dog ด้วยการจัดหาถังน้ำแข็งโคแบนพัดลมแอร์ยากันยุงสำหรับสุนัขเครื่องปั่นไฟอุปกรณ์ปฐมพยาบาลน้องหมาและเต็นท์ติดแอร์กรงน้องสุนัขขนาดใหญ่เพื่ออำนวยความสะดวกในการปฏิบัติงานของสุนัขกู้ภัย กันจอมพลังได้โพสต์ผ่านเพจของตนเองว่าได้เข้าไปหาสุนัขกู้ภัยซึ่งได้รับการดูแลอย่างดีและมีความสามารถมากและสมควรได้รับการสนับสนุน นอกจากนี้ก้องห้วยไร่นักร้องลูกทุ่งชื่อดังยังได้ร่วมกับแฟนๆบริจาคเงินสนับสนุนสุนัข เค เก้า เป็นจำนวน ห้าแสน บาทโดยโพสต์ภาพสลิปการโอนเงินพร้อมข้อความว่าขออนุญาต support ซุปเปอร์ฮีโร่ของพวกเราจากเงินของพวกเราทุกคนนะครับ ก้องห้วยไร่ได้อธิบายเพิ่มเติมว่าเงินบริจาคนี้มาจากแฟนๆที่ช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยเพื่อส่งต่อให้กับสุนัขกู้ภัยที่เสี่ยงชีวิตในการค้นหาและช่วยเหลือผู้ประสบภัย มาช่าวัฒนพานิชนักร้องนักแสดงชื่อดังก็ได้ร่วมบริจาคเงินเป็นจำนวน สามหมื่น บาทพร้อมกับเชิญชวนให้แฟนๆร่วมกันบริจาคโดยระบุว่าขอบคุณที่แฟนคลับร่วมกันบริจาคและได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับสุนัข เค เก้า ว่ามีการสวมใส่รองเท้าเพื่อป้องกันการบาดเจ็บและความเครียดที่สุนัขอาจได้รับหากไม่พบผู้ประสบภัย การร่วมกันบริจาคและสนับสนุนสุนัข เค เก้า ในครั้งนี้แสดงให้เห็นถึงน้ำใจและความร่วมมือจากภาคส่วนต่างๆในสังคมที่ต้องการช่วยเหลือและสนับสนุนการทำงานของเจ้าหน้าที่กู้ภัยในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากเหตุการณ์แผ่นดินไหว จากเหตุการณ์อาคารสตง.แห่งใหม่ถล่มจากเหตุแผ่นดินไหวเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมา ซึ่งมีผู้สูญหายและได้รับบาดเจ็บจำนวนมากเหล่าคนดังในวงการบันเทิงและสังคมได้ร่วมกันแสดงน้ำใจในการสนับสนุนการทำงานของสุนัข เค เก้า ที่เข้าร่วมภารกิจค้นหาผู้สูญหาย รายงานข่าวระบุว่า กันจอมพลังได้ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือโดยมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ได้สนับสนุน เค เก้า ยู เอ ไทยแลนด์ และไทย Volunteers Dog ด้วยการจัดหาสิ่งของจำเป็นต่อการปฏิบัติงานของสุนัขกู้ภัยซึ่งประกอบ